ไป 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 ล้ม ลื่น สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาและพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะ เสือป่า Channel ผมพี่ๆแล้วก็วันนี้ผมจะเอาข้าวขึ้นไปให้ เด็กเมืองลับแลนะครับพี่ๆที่ ผมสัญญาว่าจะเอาข้าวขึ้นมาให้เขานะ ตอนนี้ผมก็ได้เดินขึ้นมาแล้ว แต่ตอนนี้ผมเดินมาสักพักแล้วนะ แต่ว่ายังหาทางไม่เจอนะว่าทางขึ้นอยู่ตรงไหนนะ เหมือนผมจะลืมเส้นทางนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยลองตามหาดูสักพักหนึ่งนะเผื่อเจอเส้นทางนะพี่ๆนะ เพราะว่าผมหลงมากๆเลยนะ มีแต่กอไผ่ทั้งนั้นเลย ผมก็เดินมาไกลแล้วนะ แล้วก็ยุงก็กัดผมเต็มไปหมดเลย โอเคพี่ๆก่อนจะรับชมคลิปเนี่ยก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะพี่ๆนะ ถ้าพร้อมแล้วก็เดินทางกันดีกว่านะครับไป โอเคพี่ เหมือนผมจะสับสนเส้นทางนะครับ ผมมาถูกทางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย เดี๋ยวผมลองหาทางดูแล้วกันนะพี่ๆนะ ยังไงก็ต้องเจอแน่นอนนะครับ ผมคิดว่ามันคงไม่งงขนาดนั้นนะ เพราะเส้นทางก็ไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ ผมมาเนี่ย แต่ว่าผมงงตรงที่มีแต่กอไผ่ทั้งนั้นแหละ คือมันเยอะไปหมดเลยนะ ตอนขึ้นมาเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำสัญลักษณ์อะไรไว้ด้วยนะ แต่ว่าก็พอเจอเส้นทางอยู่บ้างนะพี่ๆนะ ตรงนี้นะ เหมือนมีคนมาทำ พิธีอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย มีเหมือนอะไรเนี่ย พี่ๆเหมือนสายสิญจน์เลยนะเนี่ย เหมือนพิธีกรรมสายสิญจน์ของใครก็ไม่รู้นะ นี่นะ ไม่รู้ว่ามาถูกทางหรือเปล่าอะนะครับพี่ๆหน่อไม้ก็เริ่มออกแล้วด้วย เนี่ยพี่ๆงอกมาใหม่สวยๆเลยนะ แต่ผมยังไม่เก็บนะ ยังไม่เก็บเพราะว่า มันเพิ่งงอกเพิ่งไม่นานเองนะ เนี่ยผมยังสับสนกับเส้นทางอยู่เลยพี่ๆงงมากๆผมเดินวน 4-5 รอบแล้วตรงนี้ เดี๋ยวลองเดินลงไปข้างล่างดูนะ เผื่อจะเจอเส้นทางที่ถูกต้องนะ โอ้โห ตอนนี้ตั้งแต่ผมเดินขึ้นมาเนี่ยฝนเนี่ยไม่หยุดเลยนะ ตกหนักตลอดเส้นทางเลยนะพี่ๆ ตอนนี้ผมก็เดินตามเส้นทางนะครับที่คนเดินกันนะ โอ้ย ฝนเนี่ยก็ตก ไม่หยุดสักทีเลยนะพี่ๆนี่นะเหมือนมีคนเดินนะพี่ๆเส้นทางตรงนี้ เหมือนเป็นทางคนเดินเลยนะครับ เดินมาไกลมากแล้วนะพี่ๆ ก็ยังสับสนเส้นทางอย่างที่บอก ผมเดินลงมาเลยป่าไผ่แล้วนะพี่ๆเนี่ยมาถึงป่าโซนไหนก็ไม่รู้นะ เป็นเส้นทางเลยนะครับนี่ เห็นไหมพี่ๆ โอ้โห แต่ป่าตรงนี้นะคุ้นๆมากเลยนะครับ ก้อนหินก็เยอะด้วยนะ นี่นะพี่ๆอย่างที่บอกเลยนะครับว่ามันคุ้นจริงๆนะครับ เนี่ยผมเลยป่าไผ่มาแล้วแล้วก็มาทะลุตรงป่าไหนก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวลองขึ้นมาดูข้างบนนะ ผมหลงทางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ยพี่ๆ คือมันงงมากๆจริงๆนะครับนี่ มาเจอกับต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ด้วยนะ ไม่คุ้นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมลองขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะ เนี่ยแถวนี้เนี่ยไม่คุ้นเลยนะ เหมือนเป็นที่ไหนก็ไม่รู้นะเนี่ย โอ๊ยหนาม เดี๋ยวลองขึ้นไปดูก่อนนะ โอ้โหฝนตกหนักมากๆพี่ๆ ผมมา เฮ้ย เฮ้ย มีคนตะโกนเรียกเหรอพี่ๆ เดี๋ยวก่อนนะ มาดูก่อน ตรงนี้ คุ้นมากๆเลยตรงนี้ อุ๊ย นั่นนะพี่ๆได้ยินไหมครับ มีคนเรียกผมอยู่ข้างล่างนะ หรือเรียกใครก็ไม่รู้นะ แล้วก็ตอนนี้ฝนตกหนักมากๆเลยอะ คือเหมือนทางลับแลจะปิดแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่ๆผมหาทางไปไม่เจอแล้วนะ ผมมาเจออะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยต้นไม้มันเริ่มเลยเนี่ย เหมือนมีร่องรอยอะไรสักอย่างนะ ต้นอะไรก็ไม่รู้นะ ทางปิดแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่ๆผมจำได้คร่าวๆว่า อยู่ทางนี้นะครับ แต่ว่าผมหลงมาทางไหนก็ไม่รู้นะเนี่ย ตอนนี้คือสับสนเส้นทางมากๆเลยนะครับ มึงโจ้ ใครครับ ลุง ใคร ใครครับ มาหาผมได้ไหม เดี๋ยวใครก็ไม่รู้นะพี่ๆตะโกนเรียกผมนะ กลางป่ากลางเขาเลยนะครับผม ไอ้ตรงนี้เหมือนเป็นอุโมงค์อะไรสักอย่างนะ เนี่ย พี่ๆมันดิ้นนะ ใครครับ ผมได้ยินมาสักพักละเสียงใครก็ไม่รู้นะ ตะโกนเรียกอยู่อย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวลองไปดูต้นเหตุนะครับว่าเสียงอะไรกันแน่นะ จะได้ไขข้อข้องใจนะครับผม ลุง พี่ ใครครับ เดี๋ยวพี่ๆตอนนี้คือผมหลงทางแล้วนะ หลงทางเข้าให้แล้ว ทางออกก็สับสนไปหมดเลยนะพี่ๆ เสียงมาใกล้ๆแล้วนะ ต้องดูก่อนเสียงอะไรกันแน่นะ ใครครับ อันนี้ผมอยู่ที่สูงนะอยู่บนก้อนหินนะครับ ต้องดูจากระยะไกลนะเฮ้ยนู่นๆ เจอแล้วนะพี่ๆ เอ้ยเฮ้ย พี่ ไอ้สมิงตัวที่เจอ เฮ้ย ไป พี่ดูปากมันนี่ ไป ไป มึงแกล้งกูรู้ไป ไป พี่ปากมันเนี่ยเต็มไปด้วย คราบสีแดงเต็มเลยนะ ไอตัวที่ผมเจอเลยนะครับพี่ๆผมคิดแล้วว่าผมลงมาป่าแถบนี้แน่นอนนะ เพราะไผ่เนี่ยเริ่มหายไปหมดเลยนะครับ ไป ไป โชคดีนะที่ผมเตรียมหนังกระติกมาด้วยนะพี่ๆเอาไว้ล่อหน้ามันเน้นๆเลยนะครับพี่ๆ ไป ผมต้องขึ้นที่สูงกว่านี้นะพี่ๆเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน ไป พี่ดู ไป ไป พี่เจอไหมครับนะ ไป ผมไม่รู้นะพี่ห้างอยู่ตรงไหนนะ ไป โดน มันลงไปข้างล่างแล้วนะพี่ ไป ไป มันลงไปข้างล่างแล้วนะ พี่มันยังส่งเสียงอยู่เลยนะครับเสียงอยู่ข้างล่างนู่นนะ เสียงมันแปลกมากเลยนะครับ จะเสียงผู้ชายก็ไม่ใช่นะ เสียงผู้หญิงก็ไม่เชิงนะครับ แถมเมื่อกี้เนี่ยหน้ามันเนี่ยเปื้อนไปด้วย คราบสีแดงเน้นๆเลยนะ ไอตัวที่มันแปลงกายเป็นโน้ตนะครับไอตัวนี้เลยนะ มันเสียงอยู่ข้างล่างเลยนะครับไม่รู้ว่าผมจะ กลับลงไปได้อีกหรือเปล่านะ หรือว่าผมต้องไปทางอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่ๆ เสียงมันอยู่ข้างล่างเลยนะ โชคดีนะพี่ๆที่ผมอยู่บนที่สูงนะครับนี่ ที่สูงแล้วมันอยู่ด้านล่างนะครับถ้ามันมาใกล้ๆผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเลยนะ <coughs> ไอ้ตรงนี้คือตรงไหนก็ไม่รู้นะครับไม่คุ้นเคยเลยนะ เหมือนผมเนี่ยจะไม่มีบุญเข้าไปในเมืองลับแลอีกแล้วนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าแค่ ผมมาเนี่ยผมก็หลงทางเอาซะได้แล้วก็มา ทางที่ร้ายซะด้วยนะครับ เนี่ยนะมาเจอตัวประหลาดนี่นะ ผมยังไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นสมิงอะไรนะครับ แต่ที่ผมแน่ใจแน่นอนนะครับมัน แปลงกายได้นะตัวเนี้ย นี่นะมันยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยนะ ตอนนี้คือตัวผมเนี่ยเปียกไปด้วยเม็ดฝนนะครับพี่ๆแล้วก็เหนื่อยอ่อนแรงมากๆเลยนะครับเนื่องจากเดินทางมาไกลนะ หิวด้วยนะประเด็นอะ โอ้โห ผมเอาข้าวมาแค่เผื่อเจ้า เด็กเมืองลับแลคนนั้นเองนะครับไม่ได้เอามาเผื่อตัวเองเลยนะเพราะว่าผมคิดว่า ผมมาถูกทางแน่นอนนะครับ แต่สุดท้ายก็หลงมาในดินแดนพิศวงซะได้นะ มาเจอเข้ากับไอ้ตัวนี้จนได้นะครับ มันเป็นคู่ปรับกับผมนะพี่ๆดูหน้ามันนะดูหน้ามันชัดๆเลยนะครับ นี่นะพี่ๆคราบแดงคราบเลือดหรือว่าคราบอะไรก็ไม่รู้นะ เต็มหน้าเลยนะครับน่ากลัวมากๆมึงเป็นอะไร มึงร้องทำไมวะเฮ้ย ผมหาอาวุธเพิ่มก่อนนะพี่ๆตอนนี้คือ มีหนังสติ๊กอย่างเดียวนะ มึงเป็นอะไรเฮ้ย พี่นั่นนะ เน้นเลยนะครับหน้าแดงๆนะ เฮ้ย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  พี่ๆดู เหมือนกอลัมป่าเลยนะ มันมีกอลัมในถ้ำแล้วก็กอลัมป่าเนี่ยไม่อาจจะเป็น กอลัมหรือเปล่าอะนะ มึงร้องทำไมวะเฮ้ย อาวุธไม่แทบไม่มีเลยนะพี่ๆตรงเนี้ย ดูท่าทีกระโดดมันดิพี่ๆน่ากลัวมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวก่อนนะพี่ๆผมคิดว่าผมจะตั้งกล้องลงไปยิง ประจันหน้ากับมันเลยแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าผมอยู่อย่างนี้ผมไม่ได้กลับแน่นอนนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะด้วย ตอนนี้5 โมงเย็นแล้วนะพี่ ขอเล็งก่อนแล้วกันนะมึงอยู่เฉยๆอย่างนั้นแหละไม่ต้องขยับ มึงอยู่เฉยๆไม่ต้องขยับ ล้ม ล้ม ลื่น เต็มๆนะมึงอะ ไป ไป โดน โดน พี่ มันไปแล้วนะ เหมือนมันจะลงไปข้างล่างนู่นแล้วนะ เดี๋ยวผมลองตามลงไปดูก่อน ผมคิดว่ามันจะต้องมีทางแน่ๆนะครับ เพราะไอ้ตัวนี้มัน ที่ผมเจอเนี่ยมันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากห้างมากๆนะ ป่าทางนี้ก็คุ้นๆแล้วนะครับ เหมือนป่าที่มีต้นห้างเลยนะ เดี๋ยวลองเดินตามทางลงไปดูนะ ตอนนี้ผมจะหาไม้ป้องกันตัวก่อนแล้วกัน มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ อ๋อเนี่ยพี่ๆเส้นทางนะ ผมว่าแล้วผมมาผิดทางแน่นอนนะนี่ ถ้าตามทางลงไปเรื่อยๆก็จะถึงทางออกนะ ผมหลงมาตรงนี้ได้ไงก็ไม่รู้นะครับ ผมถึงว่าป่าไผ่ที่เจอเนี่ยคือเริ่มหายไปหมดเลยนะ เหลือแต่ต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะนี่ ต้นไม้ใหญ่นะครับพี่ๆ ป่าไผ่เนี่ยอยู่โซนด้านนู้นเลยนะ ทิ้งอาวุธก่อนนะ ผมไม่แน่ใจมันซุ่มผมอยู่หรือเปล่าในตัวเมื่อกี้นะ เฮ้ย เฮ้ย ไป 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 โห โชคดีที่ไม้ยาวนะ ขอเปลี่ยนไม้ก่อนแล้วกันนะ ไม่ได้อยู่ ใช้อันนี้แหละพี่ๆ มันไปไหนไม่รู้นะพี่ๆ ไม้นี่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมหาไม้ใหม่ก่อนนะ กระสุนหินไม่มีแล้วนะแถวนี้ เมื่อกี้ผมยิงไปหมดแล้วด้วยนะ ได้แล้วนะพี่ๆ เล่มนี้น่าจะถนัดมืออยู่นะ นี่ ไม่ใช่อะไรพี่ๆผมอยากออก ไปจากป่านี้แล้วนะ แต่เจ้านี่เนี่ยมันยังขัดขวางผมอยู่เลยนะ ไป กูฟาดแน่มึงเข้ามาดิ เหมือนกอลัมเลยไม่เหมือนสมิงเลยนะไอตัวนี้ มึงเข้ามาดิกูฟาดมึงแน่แหละ มา มึงกรีดเหรอ มึงกรีดเหรอ กรีดได้กูกรีดได้เหมือนกันมาดิ อุ้ย ไอ้เวรนี่ ไม้มันยาวมากเลย เดี๋ยวต้องหาลูกหินก่อนนะพี่ๆ เมื่อกี้ผมยิงโดนมันนะพี่ๆมันถึงเจ็บนะ ผมต้องออกจากป่าตรงนี้ให้ได้นะ ผมเริ่มจำทางได้แล้วตรงนี้ เมื่อกี้มันจะวิ่งลงไปทางนู้นนะ นู่นไงพี่ๆเจอแล้วเจอแล้ว ผมระแวงไปหมดเลยนะตอนนี้ ไม่รู้ว่ามันไปไหนแล้วนะ ใกล้จะถึงทางออกแล้วพี่ๆข้างหน้านี้ก็น่าจะทางออกแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับออกจากป่าก่อนนะ เมื่อกี้มันเดินไปทางไหนไม่รู้นั่นตรงนั้นอะ ผมจะออกไปทางลัดนะพี่ๆทางนี้แล้วกันนะ น่าจะถึงอยู่ โอเคพี่ๆหวังว่าคงจะไม่เจอกับมันอีกนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกนะพี่ๆข้างนอกป่ากันเลยนะ เนี่ยโอ๊ย หนามเยอะหน่อยทางนี้แต่ว่า น่าจะปลอดภัยกว่านะ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกนะพี่ๆนั่นไงนู่นไงทางออกนะ โอเคพี่ๆผมก็ทะลุออกมาจากป่าจนได้นะ ไม่รู้ว่ามันไปไหนแล้วนะพี่ๆ ผมจะเก็บลูกหินเผื่อไว้ก่อนนะพี่ๆเพราะว่าเผื่อเจอมันระหว่างกลับนะครับ ผมไม่นึกไม่ฝันเลยว่าผมจะหลงมาที่นี่ได้นะเพราะว่าเส้นทางเนี่ยคือ มันก็ไม่ได้ ถึงกับจำไม่ได้นะครับผมจำได้นะแต่ว่า เหมือนบุญวาสนาผมจะไม่ถึงนะ เลยหาทางเข้าไปไม่ได้แล้วนะครับที่ ใกล้ๆทางเข้าประตูนะพี่ๆนะ แล้วก็เสือกหลงมาเจออะไรก็ไม่รู้นะ โอเคพี่เดี๋ยวผมเดินทางกลับแล้วนะ ไปไม่ได้ไม่เป็นไรนะ แต่ตัวผมรอดออกมาละก็เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนนะพี่ๆนะก็ ไว้พบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ